ค่ะหนึ่ง สองสาม เปลี่ยนแอคค่ะ หนึ่งสองสาม
วิดีโอต่อเป็น ไม่อะไร เล่นอะไรกัน โอ้โห ห่วงโอเค
สมัยนั้น
เสี่ยวจมน้ำจมน้ำ
ดูเยอะแยะคนละฝั่งเลยอันนี้อะไร ผักตบ อันนี้อะไร แหน
แหม
ต้องลงค่ะ เอ้าถ้าไม่ลงเราก็ไม่ได้ประสบการณ์ค่ะ
เราต้องลงใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ มัน ได้ feel ตอนที่เท้าเปื้อนนี่แหละ
ต้องลงใช่ไหม
ทำไม เขียนอะไร
ไอตัวเนี้ย ก็เอาข้าวโพด กินได้
เลย เดี๋ยวเชิญท่าน
มีฝาเนี่ย
ท่านผอเขตท่านสภา ประธานสภา
เนี่ยมาถ่ายใกล้ๆเลย เนี่ย
มีเหรอ
เดี๋ยวพอข้าวเดือดแล้วแล้วเราจะไม่มีสารเคมีอะไรในตัวคน
ได้ได้เข้ามาได้ไหม
ตายเร็วไม่ต้องหาหมอเยอะขนาดนี้ นี่คือใช้ไม้คนกับไม้คน
มันไม่ดัง ได้อยู่ไหน
แล้วใส่ใบเตย
เอางั้นถอยเข้ามานี่เลย
นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆแหวก
ลองดูนะคะเนี่ยอันนี้คือไม้ไผ่
มาจอดข้างหลังหน้าห้าง
เอาไว้คนข้าว พอคนไม่ให้มันติดก้นหม้อแล้วก็ เออแล้วดูว่ามันสุกก็ยังก็เอามือเนี่ยแตะๆดู
นักเรียนที่ตั้งแถวเดี๋ยวช่วยหลบรถเครื่องเสียงนิด
มันใส่ไปแล้วมันจะทำให้ข้าวหอม
เอามาจอดด้านหลัง
แล้วไม่ใช่ข้าวหอมอย่างเดียวนะจะได้เรียกอะไรนะใบเตยมันทำให้ชุ่มชื่นหัวใจเนาะ
เดี๋ยวรอ
เออลองคน
รอช่องห้ากำลังเดินทางมาอีกสาย
เอามือเอาไม้ใช่หนูเอามือแตะบี้บี้ดูที่มันสุกหรือยัง
หนูกลัวร้อน
อ่ะ
เดินทางมา
เอาหยิบขึ้นมาเม็ดนึงเป็นไงเออแล้วบี้บี้ดูแล้วลองชิมดู
เก้าอี้ นักเรียนนักเรียนนักเรียนช่วยเอาเก้าอี้ตั้งข้างหลัง นักเรียน นี่ผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา
อยากรู้อะไร
แล้วก็ทางประมงก็จะมีบางทุเรียนทางสวนบางบอนบางแคภาษีเจริญบางเพชรครับรวมถึงกล้วยไม้นะครับ
นั้นทีหลัง วัดไปลองหีบบัตรต้องจ่ายค่าจ้างนะ <laughs> เชิญท่านประธานสภาเลยครับไม้ยาวไม้ยาวไม้ยาว ให้พอเขต อ่าแบ่งกันคนละอันเดี๋ยวเด็กนักเรียน เด็ก
อยากไปลุกขึ้นเลยเนี่ย ชีวิตอย่างนี้ไม่
อันนี้อันนี้ของภาคอีสานไม้ตรงเตงหาบ เยรัดขาเยรัดขา นี่ไม้ตรงเตงหาบ
ใครอยากไปลุกไปเลย
เอา ขันหมาก อ้าว อ้าวนับนับเวลาได้นับถอยหลังก็ได้ สิบเก้าแปด เจ็ด เอ้า เฮ้ เรียนเชิญท่านสสเอกนัฏนำเลยครับนักเรียนแหวกทางหน่อย เกษตร ภาพเตรียมเก็บภาพด้วยนะครับเดินเป็นขบวนไปเลยเกษตรกรไปเป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยง
รอท่านผอด้วยครับ
เกษตรกรเป็นพี่เลี้ยงล่วงหน้าไปก่อนเลย น้องสะใภ้ขารีบล่วงหน้าไปเลย
เชิญครับเชิญครับ
รีบตามไปเลยรีบไปเก็บภาพเลยนะครับ
ผอดูเหมือนมาก
ใครเลือกใครเดี๋ยวลงมาล้างเดี๋ยวผมจะได้ปั๊มน้ำให้ ผมไม่ไป
ได้เลยผิวอะไรก็ได้หมดเลย
ทุกอย่างครบเครื่อง
มันมี ปลายที่ออกลำดังเนี่ยที่พวกเออะไรเอ
เขาเตรียมพร้อมมาแล้วนะ พร้อมมาแล้ว
เอาเด็กลูกคิวก่อนไปนี่ก่อนลูกนะไปลงไปก่อนเลยไป
เร็วเร็วเสื้อแดงเร็วเสื้อแดงเร็วเสื้อแดงเร็ว
นี่นี่ไป เอาลงไปนั่นเลยไปถอนเลย นั่นละ
กูว่ากูหาคนที่ไว้ใจ
นี่นี่
หาผู้ก่อน เดี๋ยวถ่ายด้วยนะ กินกระดาษมาแล้ว มีอะไรจะฝากไหมเชิญชวนให้เด็กๆเยาวชนรุ่นนี้ได้มา กิจกรรมแบบเราบ้าง
ใครไม่ลดโคลนไม่ได้คะแนนนะลุงนะ
มันเป็นการเรียนรู้ของวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วเรา
บ้านผมผมจะเอานิ้วแตะโคน
สู้ฟ้าหน้าสู้ดินเห็นไหมเนี่ยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก็คืออาชีพดำนาของชาวนา ที่เขาเรียกกันว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ถ้าเราไม่มาเห็นเราไม่เข้าใจนะว่าเป็นยังไงต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นะคือหน้าก็เหมือนกับพื้นหลัง อยู่ข้างบนสู้ฟ้า เป็นภาษาไทยเดิม
เดี๋ยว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 เพิ่งเดินเดี๋ยวเพิ่งเดินเดี๋ยวล้ม เคยลงไหมเคยลงไหมเนี่ย ระวังระวังเดี๋ยวไปล้ม
มันอยู่ไหนวะ
เยอะแล้ว
ถือว่าไปทำห้องขาแล้วกันนะ ค่ะกิจกรรมครั้งนี้ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆขอบคุณค่ะ
ในห้องเรียนกับนอก อีกช็อตหนึ่งอ่ะ
เรียนในห้องเรียนอะค่ะพอมาได้เรียนข้างนอกเราได้สัมผัสด้วยตัวเองได้เห็นภาพจริง ๆ ก็จะได้แบบก็สนุกไปด้วยเรียนไปด้วยมันก็จำได้ง่ายค่ะ มัน วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการทำนาค่ะ ซึ่งปกติเด็กกรุงเทพก็จะไม่ค่อยได้มาทำนาอะไรแบบนี้เท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นการ ศึกษาที่ดีอย่างหนึ่งที่มาเรียนออกนอกห้องเรียนนะคะ
พูดเอาใจพอป่ะ
ความรู้สึกวันนี้นะคะ ได้ทำกิจกรรมคือได้ทำในสถานที่จริง ได้ทำทดลองจริงค่ะนี่คือส่วนนี้คือนาดำค่ะ เรามาทดลองดำนากันจริง ๆ ได้ทั้งความรู้นอกห้องเรียน และนำความรู้ในห้องเรียนเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ในนอกห้องเรียนค่ะทำให้เหมือนรู้วิถีชีวิตการใช้ชีวิตของชาวนา
ก็ได้มาปลูกนาจริงค่ะ แล้วก็ได้เล่นสนุกกับเพื่อนๆค่ะ ก็ได้มาที่ทวีพัฒนานะคะ ได้มาปลูกข้าวนะคะ มาทำนาดำแล้วก็ได้ มาสัมผัส การทำนาดำจริงๆ จากการเรียนในห้องเรียน แต่ว่ามาที่นี่ได้สัมผัสการทำนาจริง ๆนะคะ
การทำนาดำอะค่ะรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยอะค่ะ คือมันเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาทำนารู้สึกว่าชาวนาเขาต้องมาทำแบบนี้ตอนที่ก้มลงไปปักค่ะมันปวดหลังด้วยอะค่ะ แล้วนะคะในในห้องเรียนนะคะคือเราเรียนแต่ทฤษฎีอะค่ะ เจอแต่ครูที่สอนแต่บนกระดานนะคะไม่ได้ออกมาแบบมาพบว่าข้างนอกเนี่ยเป็นปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกยังไงอะค่ะรู้สึกว่าสนุกดีอะค่ะ
เราได้รู้ความหมายของ ชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศได้อย่างแท้จริงเลยค่ะว่าชาวนาเนี่ยต้องมาทนแดดเพื่อเอาข้าวให้เรากินมามากมาย ซึ่งเราเป็นนักเรียนเรามารับความรู้สึกนี้ ซึ่งมันแตกต่างกับในห้องเรียนมากเลยค่ะ